สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักจากไทย PBS ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ส่งข้อความพระราชสาร แสดงความเสียพระราชหฤทัยไปยังผู้สำเร็จราชการแห่งเครือรัฐออสเตรเลีย กรณีเกิดเหตุการณ์ไฟป่าในหลายพื้นที่ของเครือรัฐออสเตรเลีย พณท่านผู้สำเร็จราชการแห่งเครือรัฐออสเตรเลีย กรุงแคนเบอร์รา ข้าพเจ้ารู้สึกตระหนกจะขออภัยค่ะ ข้าพเจ้ารู้สึกตระหนกใจ และเศร้าเสียใจอย่างยิ่ง ที่ได้ทราบว่าเหตุการณ์ไฟป่าขั้นรุนแรงอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ได้ลุกลามไปทั่วทวีปออสเตรเลียในขณะนี้ นอกจากจะทำให้มีผู้เสียชีวิต และสร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวงต่อชุมชนแล้ว พื้นที่อันกว้างใหญ่ยังถูกเผาทำลายไป พร้อมกับชีวิตสัตว์ป่านับไม่ถ้วน ที่สูญสิ้นไปในกองเพลิงด้วย ข้าพเจ้าและประชาชนชาวไทยขอยืนยันความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน และให้กำลังใจชาวออสเตรเลียทั้งมวล ร่วมกับประชาคมโลก ทั้งขออำนวยพรให้ท่านประสบความสำเร็จในการยุติภัยพิบัติดังกล่าวได้ในเร็ววัน เพื่อนำไปสู่การฟื้นฟูอย่างเร็วที่สุด พระประมาภิไธย มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินถึงยังสาธารณรัฐสิงคโปร์แล้ว